ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยสามฉันจะดูนายเสแร้งต่อไป เฉิงเฉินขมวดคิ้วแน่นจ้องมองเติ้งเจียหลุนด้วยใบหน้าที่จริงจังหลินหยุนคือเพื่อนของฉัน เธอพูดประโยคนี้ออกมาด้วยท่าทีที่มั่นคง เติ้งเจียหลุนยิ้มเยาะออกมาคุณก็เป็นเพียงคนที่ถูกเชิญมาเท่านั้นต่อให้เขาจะเป็นเพื่อนของคุณแล้วมันจะยังไง ที่เป็นงานฉลองของบริษัทหวนตี้กับบริษัทเกนเนอร์ไม่ใช่งานของเฉิงเฉินอย่างคุณส่วนพวกนักเรียนที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง ก็รีบไสหัวออกไปซะ คำพูดนี้ของเติ้งเจียหลุนทำเอาเหลียวเกาเหลียวที่แอบเข้ามาดูงานเพื่อความสนุกสนานต่างเกิดความตื่นตระหนกไม่น้อย จางซือจุตะคอกออกมาอย่างไม่พอใจได้ไงกันพวกเรามีบัตรเชิญนามีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกเราออกไป เติ้งเจียหลุนชำเลืองมองเขาด้วยความดูถูกก่อนจะตอบกลับอย่างเย็นชาบัตรเชิญหนึ่งใบสามารถเข้ามาได้แค่คนเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าพวกนายเอาบัตรเชิญออกมาคนละใบได้ อย่างนั้นฉันก็จะให้เขาอยู่ที่นี่ต่อได้ พวกนายโชว์ออกมาได้หรือเปล่าล่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าเติ้งเจียหลุนจะเข้าใจเป็นอย่างดีเรื่องที่เหล่านักเรียนใช้บัตรเชิญใบเดียวร่วมกันเข้ามาในงาน จางซือจู่ถึงกับหน้าแดงพูดอะไรไม่ออกสักคำ เพราะว่าพวกเขานั้นอาศัยบัตรเชิญของฉินโสเข้ามา ฉินโสพูดขึ้นอย่างเย็นชาที่นี่ไม่ได้มีกฎนี้ว่าบัตรเชิญหนึ่งใบสามารถเข้ามาได้หนึ่งคนเท่านั้นขนาดรปภ.ยังไม่ได้ห้ามอะไร นายมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้ เติ้งเจียหลุนแหงนหน้าขึ้นเล็กน้อยก่อนจะพูดอย่างโอ้อวดเพราะว่าที่นี่คือมณฑลซีไห่ ฉันบอกว่าบัตรเชิญหนึ่งใบสามารถเข้ามาได้คนเดียวอย่างนั้นคนต่อไปก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามา หญิงพยองเจ้าบงการอวดดี ท่าทางของเติ้งเจียหลุนทำเอาทุกคนถึงกับตกใจ เติ้งเจียหลุนโคตรทรงอำนาจเลย ที่เขาพูดก็ไม่ผิดที่นี่คือมณฑลซีไห่เป็นเขตของตระกูลเติ้ง มณฑลซีไห่เป็นเขตชายแดนทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนตระกูลเติ้งทำธุรกิจที่นี่มานานหลายปีจนมีอำนาจเหนือการปกครองของภาครัฐ ซึ่งฐานอำนาจของตระกูลเติ้งนั้นได้อย่างรากลึกไปแล้ว ฉันได้ยินมาว่าตระกูลเติ้งแอบสร้างกองทัพส่วนตัวในมณฑลซีไห่ด้วยแหละ จริงหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่แปลกที่เติ้งเจียหลุนจะจองหองขนาดนั้น จากเสียงซุบซิบของทุกคนดูเหมือนว่าจะไม่มีกล้าตำหนิเรื่องความเย่อหยิ่งของเติ้งเจียหลุนเลย หลินเสี่ยวลู่และอู่ซื่อหานจ้องมองไปที่สายตาของเติ้งเจียหลุนก็รู้สึกชื่นชมอย่างมากดาราที่กล้าเย่อหยิ่งขนาดนี้ ดูแล้วคงจะมีแค่เติ้งเจียหลุนคนเดียวเท่านั้น ทั้งหลินเสี่ยวลู่และอู่ซื่อหานต่างพากันเหลียวไปมองหลินหยุนด้วยความเย้ยหยันพร้อมกับหัวเราะเยาะในใจเพื่อหมอนี่กล้ามาท้าทายเติ้งเจียหลุนในซีไห่ ดูแล้วเป็นการหาเรื่องใส่ตัวเองแท้ๆหูเกอที่นั่งอยู่บริเวณที่นั่งแถวที่หนึ่งขมวดคิ้วพูดขึ้นมาไอโฮในซีไห่ไม่มีกล้าไปท้าทายกับตระกูลเติ้งเลยครั้งนี้เฉิงเฉินมีปัญหาแน่ โฮเจี้ยนหวาตอบกลับไม่เป็นไรหรอก เป้าหมายของเติ้งเจียหลุนคือเจ้าหนุ่มนั่นอย่างนั้นก็คงจะไม่สร้างความลำบากอะไรกับเฉิงเฉิน อีกอย่างเวลากลางวันแสกๆแบบนี้มีหรือที่เติ้งเจียหลุนจะกล้าลงมือทำร้ายตนอย่างมากก็แต่ทำให้เจ้าหนุ่มนั่นอับก็คงไม่มีอะไรแล้ว หลินหยุนจ้องมองเติ้งเจียหลุนที่ตัวเย่หยิ่งไร้ที่ติพร้อมถามด้วยสีหน้าเฉยเมยถ้าหากว่าฉันไม่ไปละนายคิดจะทำอะไร เติ้งเจียหลุนตอบกลับอย่างยิ้มเยาะอย่างนั้นฉันก็จะให้รปภ.มาลากนายออกไป พอได้แล้วเฉิงเฉินตะเบงเสียงอย่างเย็นชาพร้อมทำหน้าครึ้มเดินก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวถลึงตากว้างใส่เติ้งเจียหลุนก่อนจะพูดขึ้นอีกครั้งอย่างเฉยชาต่อให้ที่นี่เป็นพื้นที่ของตระกูลเติ้งของคุณแต่วันนี้เป็นงานรวมกิจการของบริษัทวนตี้กับบริษัทเกนเนอร์คุณไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจแทนพวกเขา การเข้าออกของหลินหยุนคุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยว เติ้งเจียหลุนพูดเยาะเย้ยด้วยสีหน้าที่จองหองงั้นก็บังเอิญแล้วผมก็เป็นดาราในสังกัดของบริษัทหวนตี้ ตอนนี้ผมจะไล่เขาออกไปคุณยังมีอะไรจะพูดอีกหรือเปล่า เฉิงเฉินเดินหน้าขึ้นไปอีกก้าวแล้วบังหน้าหลินหยุนเอาไว้ก่อนจะจ้องเติ้งเจียหลุนเขม็งพร้อมพูดอย่างไม่มีท่าทีว่าจะถอยที่นี่คืองานเลี้ยงฉลองการรวมกิจการของบริษัทหวนตี้กับบริษัทเกนเนอร์ถือเป็นงานเลี้ยงของโลกบันเทิงไม่ใช่งานเลี้ยงในตระกูลเติ้งของคุณถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอาละวาดสร้างความวุ่นวายเชิญคุณกลับไปอาละวาดที่บ้านคุณโน่นที่นี่ไม่ใช่ที่ให้คุณมาใช้อำนาจ คำด่านี้เฉิงเฉินค่อนข้างรุนแรงทำให้เติ้งเจียหลุนอับอายจนเกิดความฉุนขึ้นมาคุณมันหาที่ตาย เอาสินึกว่าฉันกลัวคุณหรือไง เฉิงเฉินไม่ยอมอ่อนข้อเลยแม้แต่น้อยพร้อมตอบกลับเขาทันที ครั้งนี้เติ้งเจียหลุนโมโหขึ้นมาจริงๆทั้งยังตะโกนเรียกรปภ.ที่อยู่ด้านนอกอีกด้วยรปภ.เข้ามาเอาไอ้คนนี้ออกไปรปภ.สองนายรีบวิ่งเข้ามาทันทีที่ได้ยินเสียงซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับความสนใจจากทุกคนอย่างมาก คุณชายเติ้งมีอะไรหรือเปล่าครับรปภ.นายหนึ่งปั้นยิ้มออกมา พร้อมกล่าวถามอย่างประจบสอพลอดูจากท่าทีแล้วเหมือนว่าเขาจะรู้จักกับเติ้งเจียหลุนอยู่แล้ว เติ้งเจียหลุนชี้นิ้วไปที่หลินหยุนพูดด้วยรอยยิ้มสะใจคนคนนี้ไม่มีบัตรเชิญพวกนายลากตัวเขาออกไปซะ ครับรปภ.หันไปมองหลินหยุนพร้อมกับชักสีหน้าทันทีไอ้หนุ่มนายแอบเข้ามาได้ไงเอรีบออกไปเดี๋ยวนี้อย่าให้พวกเราต้องใช้กำลัง ฉันดูสิว่าใครกล้าลงมือ เขาเป็นเพื่อนของฉันพวกคุณไม่มีสิทธิ์ไล่เขาออกไปเฉิงเฉินดูใส่รปภ.ทั้งสองคน เติ้งเจียหลุนหันไปโบกมือใส่รปภ.สองคนอย่าไปสนใจเธอรีบเอาคนออกไป ครับ หลินหยุนมองไปที่สองรปภ.
ที่จะเข้ามาคุกคามเขาคนธรรมดาแบบนี้ไม่มีทางทำให้หลินหยุนเกิดความสนใจที่จะลงไม้ลงมือได้หรอก แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขากล้ามาไร้มารยาทกับหลินหยุนอย่างนั้นหลินหยุนก็ทำได้เพียงต้องใช้กำลังเท่านั้น ทางด้านพวกหลินเสี่ยวลู่และอู่ซื่อหานต่างก็มองหลินหยุนด้วยใบหน้าที่ดูถูกดูแคลนเพราะการที่หลินหยุนคิดจะก่อศึกกับเติ้งเจียหลุนถือเป็นการทำเรื่องที่เกินตัว ส่วนหลี่หมิงกับโจเจหลุนต่างก็ส่ายหน้าเบาๆเจ้าหนุ่มนี่เอาแต่พึ่งเฉิงเฉินแบบนี้จะไปเอาชนะเติ้งเจียหลุนได้ยังไง ไม่รู้จักดูกำลังของตัวเองซะเลย บนที่นั่งแขกกิตติมศักดิ์หยวนเบียวหัวเราะเยาะออกมาถ้าเกิดเจ้าหนุ่มนั่นไม่มีที่พึ่งที่แข็งแกร่งกว่านี้อย่างนั้นก็คงจะต้องถูกเติ้งเจียหลุนทำให้ขายหน้าเท่านั้น อีหลิงลุกขึ้นด้วยความฉุนเฉียวพร้อมพูดอย่างเดือดดาลเติ้งเจียหลุนคุณอย่ามาทำเกินไปคุณคิดจะบังคับให้หลินหยุนใช้กำลังในพื้นสาธารณะหรือไง เติ้งเจียหลุนตอบกลับอย่างเจ้าเล่ห์คุณพูดถูกแล้วผมต้องการบังคับให้เขาใช้กำลังแบบนี้ผมถึงจะได้จับจุดอ่อนของเขาได้ จากนั้นจะได้รวบรวมกองทัพกำจัดเขาทิ้งซะ อีหลิงถึงกับตะลึงงัน มองไปยังเติ้งเจียหลุนอย่างไม่อยากเชื่อคุณจงใจยั่วโมโหหลินหยุนมาตั้งแต่แรก ทั้งหมดนี้เป็นแผนการของคุณ เติ้งเจียหลุนยิ้มรับอย่างสะใจไม่ผิด ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นแผนการของผม แต่ว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณนั้นเป็นของจริง อีหลิงตวาดกลับอย่างไม่โกรธเคืองไร้ยางอาย อีหลิงหันหน้าไปมองหลินหยุนด้วยความเป็นห่วงพร้อมกล่าวเตือนหลินหยุนเธอก็ได้ยินหมดแล้ว ฉะนั้นอย่าลงมือใช้กำลังเด็ดขาดไม่อย่างนั้นก็จะติดกับเขา ไม่ใช้กำลังนั่นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว หลินหยุนไม่มีทางยอมนั่งเฉยเป็นฝ่ายถูกกระทำหรอก และในเวลานั้นเอง เสียงหนึ่งของหญิงสาวอันคมชัดก็ดังแทรกเข้ามา เดี๋ยวก่อน ชุดเดรสสีแดงบวกกับออร่าประกายระยิบระยับที่แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์เย้ายวนในวัยหญิงสาวที่กำลังเบ่งบานของหลันโร่หลินเธอสวมใส่รองเท้าส้นสูงเดินเข้ามาหาพวกเขาด้วยใบหน้าที่นิ่งขรึม นั่นมันรองประธานคนสวยของบริษัทหวนตี้นี่ จริงด้วย นั่นคือหลันโร่หลิน รองประธานสาวสวยที่ทุกคนร่ำลือกัน รองประธานบริษัทหวนตี้นี่ถือเป็นบุคคลระดับสูง และยังเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในงานแห่งนี้อีกด้วย อย่าว่าแต่ดาราระดับสามอย่างหลินเสี่ยวลู่ที่เดิมทีก็แทบจะไม่มีโอกาสได้พูดอยู่แล้วแม้แต่เฉิงเฉินที่เป็นถึงดาราระดับหนึ่งยังต้องให้ความเคารพต่อหลันโร่หลิน หลันโร่หลินเดินไปตรงหน้าเติ้งเจียนพร้อมเหลียวหันไปมองหลินหยุนก่อนจะยิ้มจางๆออกมาอย่างทรงเสน่ห์ น้องชาย ในเมื่อฉันให้สัญญากับหยางหญิงว่าจะดูแลเธออย่างนั้นเมื่อพูดไปแล้วก็ต้องทำให้ได้ หลินหยุนยักคิ้วเป็นการตอบรับโดยไม่พูดอะไรมีเพียงมุมปากที่ปรากฏรอยยิ้มออกมา หลันโร่หลินหันกลับไปมองเติ้งจีหลุนพร้อมชักสีหน้าเรียบเฉยคุณชายเติ้งเพราะอะไรคุณถึงอยากจะไล่เพื่อนของฉันออกไปคะเอิกนี่หน้าตาของฉันยังต่ำกว่าบัตรเชิญใบเดียวหรอคะ สีหน้าของเติ้งเจียหลุนเปลี่ยนไปทันทีเขามองไปยังหลินหยุนก่อนจะพูดด้วยความตะลึงเล็กน้อยฉันคิดไม่ถึงจริงๆว่าคนอย่างนายจะมีความสัมพันธ์กับคนในวงการบันเทิงด้วย หลินหยุนไม่ได้แสดงอาการดีใจหรือทุกข์ใจอะไรเพียงแค่ตอบกลับอย่างนิ่งเรียบเรื่องที่นายคิดไม่ถึงยังมีอีกเยอะ ทางที่ดีนายอย่ามาหาเรื่องจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นนายจะแกว่งเท้าหาเสี้ยนซะเปล่า หลินหยุนกล่าวเตือนอย่างหวังดีเขาเองก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับเติ้งเจียหลุนอีกแล้วเพียงรอให้งานเลี้ยงนี้จบลงเขาจะไปยังบ้านตระกูลเติ้งด้วยตัวเองแน่นอน เติ้งเจียหลุนเผยหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วหัวเราะเยาะออกมาอย่างบ้าคลั่งนี่นาย นายคิดว่าตัวเองมีการช่วยเหลือจากรองประธานหลันแล้วแบบนี้ฉันจะทำอะไรนายไม่ได้อีกหรือไง ฉันบอกแล้วว่าจะบังคับให้นายใช้กำลังยังไงก็ต้องทำให้ได้ เมื่อพูดจบเติ้งเจียหลุนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรออกไปหาใครบางคน ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยสี่แรงกดดันจากเบื้องสูง ในขณะที่เติ้งเจียหลุนกำลังโทรศัพท์อยู่นั้นทุกคนต่างพากันมองมายังรองประธานสาวสวยอย่างหลันโร่หลินด้วยใบหน้าที่อึ้งตะลึง หลินเสี่ยวลู่แสดงสีหน้าตกใจออกมารอง รองประธานหลันเรียกเขาว่าน้องชาย หมอนี่รู้จักแม้กระทั่งรองประธานหลันโร่หลินงั้นแท้จริงแล้วเขาคือใครกันแน่ ทางด้านอู่ซื่อหานตื่นตระหนกจนหน้าซีดเผือดไปหมดเธอเหลือบมองไปยังหลินหยุนในแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาถึงขั้นรู้จักกับรองประธานบริษัทหวนตี้ถึงต่อให้เขาจะยังเทียบไม่ได้กับเติ้งเจียหลุน แต่ถ้าเขาเกลียดฉันขึ้นมาล่ะก็อนาคตจากนี้ของฉันต้องจบแล้วแน่ๆไม่เป็นไร ตอนนี้คู่ปรับของเขาคือเติ้งเจียหลุนยังไงก็คงไม่น่าจะสนใจฉันหรอกอู่ซื่อหานได้แต่ปลอบใจตัวเอง หูเกยยักคิ้วขึ้นพลันพูดออกมาด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยช่างทำให้คนประหลาดใจจริงๆเจ้าหนุ่มนี่รู้จักกับรองประธานของบริษัทหวนตี้ด้วย จู่ๆผมก็รู้สึกว่ายายเด็กเฉิงเฉินคนนี้สายตาไม่เลวแล้วสิ โฮเจี้ยนหวายิ้มจางๆผมเองชักจะเริ่มอิจฉาเฉิงเฉินแล้วสิ ส่วนทางด้านหลี่หมิงกับโจเจหลุนและเหล่าซูเปอร์สตาร์แนวหน้าต่างก็ตื่นตะลึงไม่น้อย ถึงแม้พวกเขาจะเคยเจอกับรองประธานของบริษัทหวนตี้มาก่อนแต่ก็ยังต้องแสดงออกถึงความเคารพ คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าหนุ่มนี่จะรู้จักคนระดับสูงของบริษัทหวนตี้ด้วย ทั้งบนใบหน้าเฉิงตากับหยวนเบียวและคนที่เหลือต่างก็แสดงออกถึงความตกตะลึงเหมือนกัน เฮ้อเฮ้อถึงขั้นที่คนระดับสูงของบริษัทหวนตี้ยังต้องเข้าสู่ศึกครั้งนี้เจ้าหนุ่มนี่ไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว ส่วนเจ้าหนุ่มตระกูลเติ้งเองก็เป็นคนที่เรื่องเยอะไม่ยอมใครผมรู้สึกว่าต่อให้เป็นรองประธานบริษัทหวนตี้ก็เอาเขาไม่อยู่มือหรอก ในขณะที่เติ้งเจียหลุนเพิ่งจะโทรติดชายวัยกลางคนที่สวมชุดสูทสีดำทั้งตัวอายุราวห้าสิบกว่าปีที่คอยยืนสังเกตการในมุมหนึ่งอย่างเงียบๆมาโดยตลอดเขายิ้มออกมาแล้วมองลงไปที่โทรศัพท์ที่กำลังส่งเสียงเรียกเข้า จากนั้นเขาก็หันไปมองชายที่อยู่ตรงหน้าอีกคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันแถมยังสวมชุดสูทสีดำทั้งตัวเหมือนกันกับเขาก่อนจะพูดด้วยรอยยิ้มเยือกเย็นไปกันเถอะจะปล่อยให้พวกเขาสร้างความวุ่นวายกันต่อไปไม่ได้แล้ว อีกเดี๋ยวงานก็จะเริ่มแล้วเรื่องวุ่นวายนี้ควรจบสักที ชายอีกคนตอบกลับได้ เติ้งเจียหลุนมองดูโทรศัพท์ที่ปลายสายไม่ยอมรับสายสักทีพลางขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่เพียงไม่นานเสียงอันสุขุมก็ดังขึ้นมา โดยที่ชายสองคนนั้นกำลังเดินเข้ามา ไม่ต้องโทรแล้ว พวกเรามาแล้ว สายตาของทุกคนถูกชายสองคนนี้ดึงดูดเข้าไปทันที ในตอนที่ได้เห็นหน้าชายสองคนนี้สีหน้าของหลันโร่หลินก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ทางฝั่งของเหล่าซูเปอร์สตาร์แนวหน้าหลี่หมิงกับโจเจหลุนถึงกับตกใจประธานใหญ่ของบริษัทหวนตี้กับบริษัทเกนเนอร์เฉิงจิงว่างกับจางจิ้งฟา เฉิงตาหัวเราะเห่อๆออกมารอบนี้ก็ครบแล้วสองบอสใหญ่ของหวนตี้กับเกนเนอร์ก็เข้าร่วมด้วย บริเวณรอบๆเหล่านักเรียนจำนวนมากรวมทั้งเหล่าดาราที่ยังไม่ได้มีชื่อเสียงมากนักด้วยความที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้สัมผัสหรือรู้จักกับเหล่าคนระดับสูงของวงการบันเทิงจึงไม่รู้จักกับผู้ชายทรงอำนาจในโลกบันเทิงสองคนนี้ บางคนก็เกิดความสงสัยจนต้องหันไปถามคนข้างๆสองคนนี้คือใครหรอ ไม่รู้สิแต่ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่สุดยอดมากๆอ่ะฮืมนี่พวกเธอยังอยากโลดแล่นในวงการบันเทิงอยู่หรือเปล่าเนี่ยถึงได้ไม่รู้จักแม้กระทั่งประธานใหญ่ของบริษัทหวนตี้กับบริษัทเกนเนอร์ ว่าไงนะเธอบอกว่าพวกเขาสองคนนี้คือประธานใหญ่ของบริษัทหวนตี้กับบริษัทเกนเนอร์ นี่เป็นถึงสองบอสใหญ่ของสองในสามกลุ่มบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ในจีนเชียวนะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับเฉิงตาหยวนเบียวจางเจียอยู่บุคคลสำคัญเหล่านี้ในอุตสาหกรรมบันเทิงระดับนานาชาติและสองประธานจากบริษัทหวนตี้กับบริษัทเกนเนอร์ยังถือว่าเป็นรองอย่างมาก เติ้งเจียหลุนหันไปโน้มแสดงความเคารพกับทั้งสองประธานเฉิงประธานจาง เฉิงจิงว่างประธานบริษัทหวนตี้มเฮอเฮอออกมาคุณชายเติ้งเรียกพวกเรามีเรื่องอะไรหือเปล่า จากนั้นเฉิงจิงว่างก็ชำเลืองสายตามองไปที่หลันโร่หลินราวกับว่าเพิ่งสังเกตเห็นเธออย่างนั้นก่อนจะหัวเราะแห้งๆออกมารองประธานหลันก็อยู่ด้วยหรอ สีหน้าของหลันโร่หลินเปลี่ยนไปอย่างไม่เป็นธรรมชาติพลางร้องอุทานออกมาอย่างแผ่วเบาประธานเฉิง หูเกอที่นั่งตรงที่นั่งแถวหนึ่งถึงกับสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีแย่แล้วดูจากท่าทีของเฉิงจิงว่างดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับเติ้งเจียหลุนเลย คราวนี้เฉิงเฉินเจอเรื่องลำบากแล้ว โฮเจี้ยนหวาตอบกลับได้เจอปัญหาสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน แบบนี้จะได้รู้จักเติบโต เติ้งเจียหลุนตอบกลับด้วยรอยยิ้มประธานเฉิงที่จริงก็แค่ปัญหาเล็กน้อยล่ะครับ แต่คิดไม่ถึงว่ารองประธานหลันจะออกหน้าเอง ผมเองก็ทำอะไรไม่ได้ เลยต้องเชิญคุณให้ออกหน้าตัดสินเรื่องนี้ เฉิงจิงว่างแซงถามทั้งที่รู้เหตุการณ์ทั้งหมดโอ้ไหนลองพูดมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถึงได้ทำให้รองประธานหลันต้องออกหน้าเองจนเกิดเรื่องขุ่นเคืองกับคนในสังกัดของตัวเองแบบนี้ ยังไม่ทันที่เติ้งเจียหลุนจะพูดถึงต้นเหตุของเรื่องนี้แต่เฉิงจิงว่างก็แสดงออกถึงความไม่พอใจในตัวหลันโร่หลินก่อนซะแล้ว ประโยคนี้มีความหมายในเชิงการตั้งคำถามเล็กน้อยว่าเพื่อคนนอกเพียงคนเดียวคุณถึงกับมีเรื่องขัดแย้งกับคนในสังกัดบริษัทตัวเองนี่คุณไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของบริษัทเลยหรือไง เติ้งเจียหลุนอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเน้นจุดที่หลินหยุนแอบเข้ามาแล้วเขานั้นเพียงต้องการไล่ออกไปแต่ดันถูกหลันโร่หลินมาห้ามไว้ หลังจากที่แซงทำเป็นเรื่องราวความเป็นมาเฉิงจิงว่างก็แสดงท่าทีสุขุมมองไปยังรูปร่างเย้ายวนของหลันโร่หลินโดยภายในแววตาประกายไฟเร่าร้อนที่มองไม่เห็นออกมารองประธานหลัน เรื่องนี้คุณก็ทำไม่ถูกนะ ถึงแม้เจ้าหนุ่มนี่จะเป็นเพื่อนของคุณแต่นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณการที่คุณชายเติ้งจะไล่คนที่ไม่ความเกี่ยวข้องกับงานนี้ออกไป นี่ถือเป็นเรื่องส่วนรวมคุณไม่ควรจะละทิ้งส่วนรวมเพื่อเรื่องส่วนตัวสิ คำพูดนี้ของเฉิงจิงว่างดูเหมือนจะมีความเป็นกลางอย่างมาก ซึ่งทำให้ไม่มีใครสามารถมาโต้เถียงได้เลย ทางด้านประธานใหญ่ของบริษัทเกนเนอร์ก็ช่วยเสริมอีกทีที่คุณเฉินพูดก็ไม่ผิดนะครับ รองประธานหลันเป็นถึงคนระดับสูงของบริษัทหวนตี้ทำไมถึงได้ทำเรื่องที่ไม่เห็นแก่ส่วนรวมแต่เอาเรื่องส่วนตัวเป็นที่ตั้งแบบนี้ได้หล่ะครับ หลันโร่หลินตอบกลับด้วยรอยยิ้มฝืดๆประธานเฉิงประธานจาง เหมาะสมแล้วหรอคะที่บอกว่าฉันเห็นแก่เรื่องส่วนตัวโดยไม่สนส่วนรวมแบบนี้นี่ฉันในฐานะรองประธานของบริษัทหวนตี้แม้จะเชิญเพื่อนคนเดียวมาร่วมงานก็ไม่มีสิทธิ์เลยหรอคะ เฉิงจิงว่างนิ่งเงียบทันที เพราะในฐานะรองประธานแน่นอนว่ามีสิทธิ์ที่จะเชิญเพื่อนเข้ามาได้อยู่แล้ว แต่เติ้งเจียหลุนกลับหัวเราะเยาะขึ้นมาแน่นอนว่ารองประธานหลันมีสิทธิ์ที่จะเชิญแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่มีบัตรเชิญแล้วแอบเข้ามา เพื่อที่จะแสดงออกถึงความเป็นธรรมสามารถที่จะให้เขาออกไปก่อน จากนั้นรองประธานหลันก็มอบบัตรเชิญให้เขา แล้วค่อยให้เขาเข้ามาอีกครั้งแบบนี้ก็ได้นี่ครับ แบบนี้ก็จะไม่มีใครหาว่ารองประธานหลันเป็นคนที่เห็นแก่เรื่องส่วนตัวจนไม่สนใจส่วนรวมแล้ว ทันใดนั้นบริเวณงานก็เงียบสงัดลงสายตาของทุกคนมุ่งตรงมายังหลันโร่หลินเฝ้ารอคำตอบของเธอ ในใจของทุกคนเข้าใจเป็นอย่างดีเรื่องวุ่นวายมาถึงขั้นนี้ได้มันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องการเข้าออกของหลินหยุนแล้วแต่กลายเป็นปัญหาเรื่องศักดิ์ศรีของทางสองฝ่าย ถ้าหากว่าหลินหยุนออกไปก่อนจากนั้นค่อยเข้ามาอีกครั้งถึงแม้ดูเหมือนจะไม่มีผลกระทบอะไรก็แค่ต้องเดินเยอะสักนิดเท่านั้น แต่มันกลับเป็นการแสดงให้เห็นว่าฝ่ายของพวกเขาแพ้แล้ว และเมื่อมองมาในมุมของหลันโรหลินที่เป็นคนในระดับนี้ถึงแม้จะถือเป็นการยอมอ่อนข้อเล็กๆน้อยๆแต่ทว่ากลับมีผลกระทบที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เพราะมีความเป็นไปได้ว่าการยอมก้มหน้าในครั้งนี้อาจจะทำให้เธอไม่สามารถเงยหน้าขึ้นมาได้อีก ในขณะเดียวกันหลินเสี่ยวลู่ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้ดูเหมือนว่าจะถูกทุกคนลืมไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นหลินเสี่ยวลู่เองก็หวังให้ตัวเองนั้นถูกลืมไปซะ เพราะไม่ว่าจะเป็นเฉิงเฉินหรือหลันโร่หลิน สำหรับเธอแล้วพวกเธอสองคนเป็นคนที่ไม่ควรไปท้าทายด้วย สงครามระหว่างเหล่าทวยเทพแบบนี้ขออย่าได้มาสร้างความลำบากให้กับภูตผีปีศาจอย่างเธอเลย หูเกอขมวดคิ้วพูดนี่บริษัทหวนตี้กำลังจะทะเลาะกันเองงั้นหรอ ประธานกับรองประธานขัดแย้งกันเองซะแล้วแบบนี้ไม่ว่าใครจะชนะใครจะแพ้ฐานของบริษัทหวนตี้ต้องทลายแน่นอน เฉิงจิงว่างคนนั้นคิดอะไรอยู่กันแน่นี่เพื่อคุณชายของตระกูลเติ้งแห่งซีไห่คนนั้นงั้นหรอ โฮเจี้ยนหวายิ้มเยาะออกมาถึงแม้อำนาจของตระกูลเติ้งจะไม่ใช่น้อยๆ แต่ก็ไม่น่าจะเพียงพอให้เฉิงจิงว่างเอาอนาคตของทางวงการบันเทิงไปเดิมพันเพื่อช่วยเขาหรอก สาเหตุที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดก็น่าจะเกิดจากตัวของรองประธานหลัน หูเกยยักคิ้วแล้วพูดด้วยสีหน้ารังเกียจที่คุณพูดคือเรื่องข่าวลือพวกนั้นหรอ ใช่แล้วเดิมทีเฉิงจิงว่างก็เป็นคนที่มักมากในตัณหาอยู่แล้วแล้วจะไปได้ยังไงที่จะปล่อยรองประธานสาวสวยที่อยู่ข้างกายคนนี้ไป หูเกยยิ้มเยาะออกมาดูแล้วเฉิงจิงว่างคงจะไม่ได้ดั่งใจ ก็เลยคิดใช้โอกาสนี้ในการสยบรองประธานหลันคนนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ